สวัสดีครับยินดีกับชัยชนะของตะวันฉายครับ นะครับต้องบอกว่าวันนี้กับวันก่อนที่นี่ที่สถานแห่งนี้คนละเรื่องกันเลยนะฮะเชื่อว่าตะวันฉายเนี่ย ต้องฝ่าดราม่าเยอะมากกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ คุณจัดการกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ แล้วก็วันเนี้ยคุณจัดการกับซุปเปอร์บอนแบบ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย ง่ายแบบง่ายเกินคาด มันเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ
ก็ ไฟต์แล้วมันยังอยู่ในใจอยู่ในหัวตลอดเลยครับทั้งที่โดนวันนั้นคือ มันเจ็บปวดมากเลยว่าโอ้เราตั้งใจมาเต็มที่อ่ะแล้วก็คนเขาโอ้แบบเสียใจมากจนแบบว่าคิดมากนะไม่เล่นโซเชียลไม่คุยกับใครเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็กลับมาแต่ว่าไฟมันหายไปเลยครับบอกไฟมันหายไปเลยแบบ เออคิดในใจว่า แค่เขาพูดคนแค่อะไรก็เลยกลับมาเราต้องกลับมา คือต้องมาพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเรากลับมาได้แล้วจะทำให้มันดีจะไม่มีแบบนั้นอีกแล้วไม่มีเหตุการณ์แล้วก็ทำได้วันนี้ ครับแน่นอนครับความไฟเอ้ยแน่นอนครับความฝันใหม่ของผมคือ คิกบ็อกซิ่ง belt ครับผมต้องการคิกบ็อกซิ่งต้องการเป็นแชมป์โลก2กติกามีคนดูถูกผมเยอะว่าผมคิกบ็อกซิ่งไม่ดีเชื่อผมครับสักวันนะผมจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ
ถามกันทีครับในค่ำคืนนี้ครับสำหรับกันแล้วอะไรคือความผิดพลาดของซุปเปอร์บอน
อะไรคือความผิดพลาดล่ะครับ ผมว่าพี่เขาเตรียมตัวมาดีมากนะยกหนึ่งนี้ผมเห็นแล้ว ยกหนึ่งผมเห็นแล้วว่าเขาดักมาผมรู้แล้วผมลองเชิงก่อนยกหนึ่งผมดูเชิงก่อนว่าเขาจะมาลูกไหนผมก็ลองดักแต่ว่าผมคิดแล้วลูกเขามาเล่นลูกนี้ยกสองมาผมก็เล่นจังหวะที่ว่าเขาสวนว่าผมสวนเลยเขาไม่ผมก็มีเหมือนกัน แล้วก็จังหวะมันอยู่ที่จังหวะใครพลาดมันก็พลาดเขาก็เตรียมตัวมาดีจริงครับ